คลิปนี้พาเที่ยวบกของเมืองตรังนะคะ ก่อนไปทะเลค่ะ เสน่ห์เมืองรองของภาคใต้ สวัสดีค่ะ เอค่ะจากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะ เอมาเที่ยวตรังกับมดตะนอยรีสอร์ทนะคะ ในโปรแกรม 4 วัน 3 คืนค่ะ แก๊งเอวัยเก๋า 5 คนนะคะ เดินทางมาด้วยรถไฟตู้นอนชั้น 1 ค่ะ ทางรีสอร์ทก็ส่งรถตู้มารับเราไปทานข้าวเช้าก่อนเลยที่ร้านพงโอชาสาขา 2 ค่ะ ได้ลิ้มลองอาหารเมืองใต้หลายเมนูเลยค่ะ เมืองตรังเป็นเมืองรองนะคะ แต่ถนนเส้นนี้ไม่มีสายไฟนะคะ เอาลงดินหมดเลยทันสมัยเลย แวะมาถ่ายรูปที่น้ำพุพะยูนประติมากรรมอยู่ใกล้ๆจวนผู้ว่านะคะ บนสุดจะเป็นวรรณคดีที่เกี่ยวเรื่องกับพระสุทนมโนลา และถัดมานะคะก็จะเป็นนางเงือกกับพระอภัยมณี แล้วก็ลงมาก็จะเป็นม้านิลมังกร แล้วตรงล่างสุดก็จะเป็นรูปปั้นพยูนค่ะ พวกเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
ถ้ำเขาช้างหายแล้วนะคะ เดินมาจากจุดบริการประมาณ 50-100 เมตร เดี๋ยวต้องขึ้นแล้วตรงนี้เป็นทางชันละ ทางชันขึ้นไปเขาบอกว่าอีก 500 ขั้นนะคะ บริการนักท่องเที่ยวเป็นช่วงเวลานะคะ ช่วงนี้ก็เราก็คือมา 11 นาฬิกานะคะ
มีค่าเข้าชม แบบเหมาจ่ายนะคะ รถตู้เราก็ 50 บาท จะมีมัคคุเทศก์ 1 คนนะคะนำชมภายในถ้ำนะคะ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีค่ะ ระยะทางก็ประมาณ 200 เมตรค่ะ
ถ้ำมีอายุประมาณ 285 ล้านปี ใช่ค่ะ ติด1 ใน 11 ถ้ำสวยแห่งชาติ
285 ล้านปี
ของเราเป็นถ้ำขนาดเล็กแทบจะไม่มีในแผนที่ของกรมทรัพย์
ติดอันดับ
แต่ว่ามีความสมบูรณ์ทางชีวภาพเป็นอันดับ2ของประเทศ เจอสัตว์ภายในถ้ำเนี่ยประมาณ 102 ชนิด แล้วก็จะมีอยู่ 3 ชนิดที่ไม่เคยเจอเลยในโลกอะค่ะ จะมีอยู่มีด้วงดิ่ง มีแมงกระดานถ้ำ และก็ไส้เดือนน้ำจืด
ห้องโถงนี้หน้าถ้ำนี้เป็นห้องโถงที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ สวยมากสวยข้างหลังนี้เขาเคยจัดการแสดงหนังตะลุงมาแล้วนะคะว่าโถงนี้ เสน่ห์เมืองตรังค่ะ
มีจุดถ่ายรูปทั้งในถ้ำและนอกถ้ำนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
มาขอพรที่ ศาลเจ้าท่ามกงเยี่ยที่อำเภอตรังจังหวัดตรังนะคะสำเร็จผลแล้วก็ได้เป็นกุศลของเรานะคะ
ศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวเมืองตรังมาเนิ่นนานแล้ว ในช่วงปีใหม่ก็จะมีคนท้องถิ่นแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ มาไหว้ขอพรกันอย่างต่อเนื่อง และในตรุษจีนมักจะมีผู้คนแวะเวียนมาไหว้ขอพร พร้อมแก้ปีชงด้วยค่ะ ที่ศาลเจ้าจะมีธูปเทียนกระดาษเงินกระดาษทองให้บริการนะคะ รายได้นี้ก็จะนำเข้าบำรุงศาลเจ้าค่ะ ถ้าไม่รู้ขั้นตอนการไหว้ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ มีเจ้าหน้าที่แนะนำอยู่ค่ะ
มาทานกลางวันที่ร้านล่อคุ้งราดหน้านะคะ อยู่ในตัวเมืองกันตรังค่ะ signature ที่นี่ก็คือราดหน้า มาสวยๆหน่อยนี่ แล้วก็เราสั่งกลางมาก็คือยำอะไรนะยำเกี๊ยวปลานะคะราดหน้า เดินขึ้นชื่อนะคะ ถ้าแวะมาก็แวะมาทานได้ที่ในเมืองกันตรัง เมืองกันตรังจังหวัดตรังค่ะ
มาเที่ยวชมสถานีรถไฟกันตรังก่อนเข้ารีสอร์ทกันค่ะ
สถานีกันตรังนะคะ ถ้าไปทางด้านขวาก็จะเป็นท่าเรือกันตรัง ซึ่งเป็นท่าเรือที่สำคัญ ของภาคใต้ แล้วก็ท่าเรือที่ส่งสินค้าไปที่ปีนังนะคะ ในสมัยก่อนที่เมืองกันตรังนี่เป็นจุดศูนย์กลางของเมืองตรังเลย แต่ต้องย้ายเข้าไปในเมืองแล้วนะคะนี่เป็นที่ยืนยันเลยนะคะ สุดทางรถไฟฝั่งอันดามันค่ะ สถานีรถไฟกันตรัง ซึ่งตัวสถานีเองยังเปิดใช้งานปกตินะคะ ก็เป็นทรงปัญญาสีที่ใช้เนี่ยก็คือสีเหลือง นะคะ ซึ่งก็คงอนุรักษ์ไว้แบบเดิมเลยนะสมัยที่ของรัชกาลที่ 6 นะคะ
ภายในสถานียังมีของใช้ในอดีตคงเหลือให้เราเห็นอยู่นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 กรมศิลปากรนะคะ ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของจังหวัดตรังตั้งแต่พ.ศ. 2539 ค่ะ
สุดที่อาคารสถานีนะคะ มีร้านกาแฟอร่อย แล้วก็ดูน่ารักด้วยเดี๋ยวไปกันนะคะ ร้านกาแฟค่ะ
สถานีรักค่ะไม่ใช่สุดทางรัก มาชิมกาแฟอร่อยๆนะคะ ถัดจากตัวสถานีนะคะ กาแฟส้มจี๊ดอเมริกาโน่นะคะ เป็น signature ของร้านนี้นะคะ
ส่วนน้ำผลไม้ก็จะมีน้ำมะม่วงเบาปั่นนะคะ เป็น signature ของที่นี่แล้วก็มีขนมหลากหลายน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็จุดถ่ายรูปก็มีเยอะด้วย มาถึงรีสอร์ทก็บ่ายแก่ๆเลยนะคะ รีสอร์ทนี้ตั้งอยู่บนหาดมดตะนอยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเอจะมารีวิวกิจกรรมของมดตะนอยรีสอร์ท 4 วัน 3 คืนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ